ทีวี POLYTRON นะครับเรามาซ่อมทีวี POLYTRON ตัวนี้กันดีกว่า เป็นเพราะอะไรเนาะโอ้มีไฟแดงนั่นเพื่อนมีไฟแดง ไฟแดงนะ ถ้าเป็นไฟแดงแบบนี้เราก็กดปุ่มด้านข้างที่อยู่ไหนวะเออกดละปุ๊บไฟแดงหายแล้วนะกดปุ่มด้านข้างโอ้ยยังยังยังกดปุ่มด้านข้าง ปุ่มปุ่ม ซี เอช บวกนะครับบวกลบมันละเปลี่ยนเลื่อนช่อง โอ้มันเป็นเส้นกลางจอ <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้เราก็คงจะต้องไปดูภาคเวอร์นะอะไรตัวไหนเสียยังไม่รู้เลย ต้องไปดูภาคเวอร์นะครับแบบนี้ ยอดมากเห็นไหมโทรทัศน์เครื่องนี้นานมากนะครับ นานมากฝุ่นอะไรเพียบเลย ห้าหนึ่งหนึ่งแปด วี ยู นี่ครับเนี่ยเห็นไหมบางคนบอกว่าโอ้ยทำไมซ่อมเก่าจังเลยโอ้ยบางคนยังซ่อมเทปอยู่นะครับเครื่องหลอดยังซ่อมอยู่นะครับเก่าแค่ไหนยังซ่อมอยู่ใน YouTube ต้องมีฝากไว้นะครับเทคโนโลยีเก่า <laughs> ปาดเครื่องนี้ยังไม่ได้ซ่อมเลยผมบอกให้อะไรครับเนี่ยปาดสติกเกอร์ประกันยังเหลืออยู่นะเนี่ยยังไม่ได้เจาะรูขันน็อตเลยนะครับปาดก็จีทนเนี่ยวะโอ้โหโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะครับเปิดเครื่องออกมาก็เป็นแบบนี้นั่นเพื่อนสวยงามมากเลยข้างในนะครับสติกเกอร์การประกันอะไรก็ยังมีอยู่โอ้ เปิดซิ่งได้เนี่ยซิ่งซ่อมเนาะ <laughs> นะครับมันเป็นอย่างนั้นภาคเวอร์แล้วก็มาดูตรงนี้นะมันหลุดมันหลวมอยู่หรือเปล่าเนี่ยเออถ้ามันหลุดมันหลวมแล้วก็จอดเข้าไปเด้อ แล้วเปิดแล้วนะครับถ้าเกิดมันมีเส้นขึ้นมาแป๊บหนึ่งมันก็ตัดไปมันก็ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่า มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ เออดูไว้เผื่อนเพื่อนได้ซ่อมรุ่นเก่าแบบนี้นะแต่ผมคิดว่าเพื่อนคงไม่ได้ซ่อมแล้วล่ะนะครับเล่าสู่กันฟัง เออเราจะได้มีความรู้เราจะได้มีภูมิคุ้มกันนะครับ ภูมิคุ้มกันงานช่างอะไรต่างๆนะอะไรอะไรต่างๆเราก็รู้เออว่ามันเป็น ที ดี เอ เจ็ดแปดศูนย์สี่หนึ่งอะไรพวกนี้นะครับนะถ้าไม่มีก็ใส่ เจ็ดแปดศูนย์สี่ห้า ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับเราจะได้รู้เราจะได้รู้เกี่ยวกับงานอิเล็กทรอนิกส์ นะครับความรู้มีมากมายหลายอย่าง ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็เล่าสู่เพื่อนฟังว่าเป็นความรู้รู้แล้วคืออะไรรู้แล้วเราก็จะได้วางแผนซ่อมเราก็จะได้ทำได้ถ้าเกิดว่ามีเครื่องมาจริงๆเราก็ทำได้เครื่องช่างมือใหม่บางครั้งบางทียังไม่เจอเครื่องรุ่นนี้มันเก่ามากไงนะครับเราจะได้ทำได้เราจะได้มีประสบการณ์ไม่ใช่ว่าโอ้โห เรียนจบซะสูงเลยสุดท้ายแล้วเจอรองหัวหน้าพรรค <laughs> ตัวไปเซิงไม่ได้นะครับแบบนั้นก็คือเรียนรู้รู้จริงรู้แต่ไม่รู้เรื่องเขาตัวไปเชิงนะเพื่อน เป็นอย่างนั้นเห็นไหมเป็นข่าวอยู่แล้วรองหัวหน้าพรรคตัวต้มไปเชิง คุยงานในคอนโด เออนี่ครับเรียนจบตั้งสูงสุดท้ายแล้ว <laughs> ตกม้าตายก็จะไปเชิงมันไม่ใช่ตัวกันหรอกมีระดับนางเอกทั้งนั้นมีระดับดารามีระดับนักธุรกิจโอ้โหทำไมมันมาโง่ให้เขาตัวไปเชิงเลยที่จริงแล้วมันก็ด้วยกันนั่นแหละความมันแตกเฉยๆอ่ะว่ากันไป จะเบ้าให้ตะเขาหลายวิทย์ได้เออนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วบางครั้งบางทีเราเรียนสูงมาเรียนมามาก Electronic บางคนรู้เยอะเลยแต่สุดท้ายเป็นไงครับช่างวิทย์สอนไปก่อนเนี่ยเนี่ยมันเป็นยังไงครับ มันเป็นระดับความรู้ที่เป็นความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดก็มีนะครับไอ้ที่เรียนกันเยอะๆน่ะนะครับไอ้ตัวนี้บางครั้งบางทีเลี้ยงงัวอยู่นาเลยนะเนี่ยนะดูคลิปวิดีโอช่างวิทย์กลับเข้ามาในบ้านกลายเป็นช่างเลยนะผมบอกให้นะมีมาแล้วนี่ครับ โอ้มันคือสีอลังการแต่ว่ามันคือสีคักแต่ว่าอีหลีน่ะไอ้อืม อย่าดูถูกคลิปวิดีโอก่อนเด้นะครับมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ตัวไม่ต้มกันนะเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเป็นการให้ความรู้เพื่อที่จะไปต่อยอด ต่อยอดได้ไอ้ นี่ผมกำลังทำอะไรเพื่อนดูนี่วิธีการแกะนี่แกะมือเดียวยังได้เลยแต่นี้บางคนเอากรรไกรมาตัดตับไม่ต้องเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะได้เอามามัดกลับคืนไปนะมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยพวกนี้ต้องแกะออกก่อนนะครับแล้วก็จะมาดูอะไรอ่ะมาดูด้านล่างของวงจรเนี่ยเผื่อมันหลวมเนี่ยอ่าเผื่อมันหลวมนะถ้ามันหลวมเราจะได้จอดบัดกีเข้าแล้วมันเป็นภาพเข้ามาแล้วโอเคเลยเนี่ย นี่ด้านล่างวงจรเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะด้านล่างวงจรเป็นแบบนี้เลยโอ้โห มีจุดแตกจุดหลวมเยอะแยะเลย ทีนี้ช่างวิทย์ก็จะดำเนินการมาจูดตะกั่วแถวไอซีเวอร์นี่นะ บัดกีในส่วนที่หลุดหลวมเนี่ยครับนะซะก่อนเลย นะครับไม่ใช่อะไรหรอกบางเครื่องมันหลุดมันหลวมมันก็ไม่ได้เหมือนกัน และก่อนที่จะไปทำอะไรต่อไปเนี่ยผมพลิกด้านนี้ขึ้นมาแล้วมันมีโอกาสหลุดหลวมผิดพลาดมาเยอะแยะไป ผิดพลาดมาที่ภาคจ่ายไฟจ่ายไฟเกินทรานซิสเตอร์ฮอพัง นะครับผิดพลาดที่ C damp ความถี่เกินมัน peak สูงเกินปุ๊บมันไม่มี C damp ดึงไว้ทรานซิสเตอร์ฮอพัง โอ้โห ขากาวของไฟแบกหลุดโอ้โหไฟพวกนี้เพี้ยนไปหมดเลยไส้หลอดขาด ปัญหามันจะเกิดขึ้นมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะบัดกีก่อน แล้วค่อยว่ากัน <laughs> เนี่ยเห็นไหมดำเนินการเพื่อนๆเอ้ยไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ยเห็นไหมบัดกีแล้วเนี่ยเห็นไหม ไอซีเวอร์ก็บัดกีแล้วอะไรก็บัดกีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ก็คงจะต้องทดสอบเครื่องนั้นเพื่อนนะทดสอบเครื่องนั้นทีนี้นะ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่เลยเพราะว่าเห็นจุดบัดกีหลุดหลวมเยอะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟแบกอะไรพวกนี้ มันหลุดหลวมได้นะครับเพื่อนๆอ่าบัดกีเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้าวลองเครื่องเลยสุดยอดแน่ๆนี่เสียบสายเสียบอะไรเข้าไปเราไปดูกันเพื่อนๆโอ้ยไม่ใช่ละ ใช่เลยนะไม่ใช่เลย เออ ใช่เลยก็น่าจะเป็นในส่วนของ ไอ ซี นะครับเดี๋ยวลองวัดไฟดูนะครับเพื่อนนะ กาว่าสิบัดกี่แล้วก็แล้วหรือว่าแล้วเว้ย ผมก็กล่าวว่าผมจะทำง่ายๆเลย มันก็ไม่ร้อนนั่นเพื่อนไม่ร้อนนะเดี๋ยวลองวัดไฟดูครับเผื่อไฟไม่ถึงนะเผื่อไม่มีไฟนะเพื่อนนะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้มาลองวัดไฟดูนั้นเพื่อนนะ นะครับจับกาวไว้เส้นหนึ่งแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดไฟดูนะครับ มีไฟบวกเลี้ยงไหมแล้วก็มีไฟลบเลี้ยงหรือเปล่าถ้ามีก็ไปดูในส่วนของ การพิจารณา ไอ ซี ต่อไปนะครับเพื่อนๆ โอ้เครื่องตัดอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ เอ่อ ลายตาแล้วเนี่ยมันอยู่จุดไหนอะ เออ ตัวนี้เนาะ อ่าโอเคเปิดเครื่องแล้วนะครับ โอ้ได้อยู่นะครับได้อยู่นะ โอ้บวกบวกมีแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของลบ ลบก็มีแล้วนะครับสิบห้า บวกสิบห้าลบสิบห้ามีแล้วนะเพื่อนนะ มันมีแล้ว เออนะครับเดี๋ยว พิจารณาในส่วนของ ไอ ซี ต่อไปนะครับเพื่อนนะ ไฟบวกมีแล้วลบมีแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้ ไอ ซี ไม่ทำงานนะครับเพื่อน เดี๋ยวลองเปลี่ยน ไอ ซี ดูนะครับ แอล เอ เจ็ดแปดศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ผมจะใส่ แอล เอ เจ็ดแปดศูนย์สี่ห้า นะเพื่อนนะ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆมันสุดยอดแน่ๆอีกแล้ว ที่ได้บ่ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวลองเปลี่ยน ไอ ซี นะครับดูดออกขาย ไอ ซี นะครับหมุนน็อตออกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับนะ แอล เอ เจ็ดแปดศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ นะครับ นี่นะครับในส่วนของ ไอ ซี นะครับจะใช้ แอล เอ เจ็ดแปดศูนย์สี่ห้า นะครับ นะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่า เจ็ดแปดศูนย์สี่หนึ่ง ผมไม่มีนะครับพอดีมี แอล เอ เจ็ดแปดศูนย์สี่ห้า ก็ใช้กับรุ่น ยี่สิบเก้า นิ้ว ด้วยนะครับตัวนี้ ก็เลยสำรองตระกูล แอล เอ เจ็ดแปดศูนย์สี่ นี่ไว้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ห้า นะครับ ก็หวังซะเหลือเกินว่าการสำรองอะไรตัวนี้มันจะครอบคลุมได้หมด ก็เลยลงซะตัวนี้ซะเยอะเลยนะครับ เออใส่ ไอ ซี นะครับเพื่อนผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่านะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับรับไฟสองทางนะครับ เป็นไฟบวกแล้วก็ลบนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงไฟแบ็กนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ บวกสิบสองลบสิบสองนะครับ บวกสิบสองลบสิบสองนะครับก็มาเนี่ยเลยเห็นไหมครับผ่านไดโอด เรกทิฟายนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะลบสิบสองนะครับผ่าน ผ่านตัวต้านทาน R fill นะครับแล้วก็มาไดโอด rectify เห็นไหมครับเราจะได้ทั้งบวกทั้งลบเราจะวัดไฟตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนนะ วัดวัดไฟตรงนี้บวกตรงนี้ลบนี่ก็ได้นะครับเวลาวัดไฟตรงเวอร์นะครับเพราะว่าเขาออกจากไฟแบตมานะครับเห็นไหม โอเคนะครับนะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนครับมันจะเป็นยังไงมันจะมีภาพมันจะเต็มจอมันจะเป็นเส้นเดียวให้ดูกันครับอ่าทีนี้เราก็มาดูกันอีกรอบนะเพื่อนนะ ดูอีกรอบนะ เป็นไงนะครับนะ โอ้โหหลอดโหลดผมทำไมทำงานดีเลยวะเนี่ย ระบบล้างแม่เหล็กทำไมมันดีอย่างงี้นะ โอ้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไม่พอไฟไม่พอ ผ่านหลอดโหลดมากเกินไปนะ เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นมาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยอ่าเห็นไหม POLYTRON นะ POLYTRON เลยนี่ครับเนี่ย โอ้นี่ครับ โอ้โห ถ้าผมบัตรคีย์แล้วผมเปลี่ยน ไอ ซี ไปเลยเนี่ยมันจะแจ๋วมากเลยเนี่ย ก็จะไม่ต้องลองหลายครั้งนะแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ถูก step ขั้นตอนมัน <laughs> นี่ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีภาพไหมนะเพื่อน เออต้องทำความสะอาดก่อนนะเนี่ย เออมันก็มีภาพนะครับเพื่อนๆเออบางครั้งบางทีมันก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนบางทีเนี่ย เปิดแล้วปุ๊บเป็นเส้นเดียวนะครับใส่ ไอ ซี เวอร์เข้าไปแล้วปุ๊บไม่มีภาพ เป็นอีกบวกหนึ่งอาการ พอมีภาพแล้วปุ๊บไม่มีเสียงบวกอีกหนึ่งอาการบางครั้งบางทีนะเพื่อนนะ บางเครื่องมานี่ไม่มีไฟเข้าเลยโอ้ยไฟมันบ่เข้าซื่อๆแต่ไฟมันเข้าก็สิใส่ได้ดอกโอ้โห คิดว่าจะซ่อมภาคจ่ายไฟที่ไหนได้ไฟแบกช็อตแล้วก็มีเยอะแยะไปนะครับ มันเป็นแบบนั้น มากมายหลายอย่างนั้นเพื่อนนะ ยังไงก็ว่ากันนะครับผมก็คงจะต้องทำความสะอาดแล้วไปดูในส่วนของการบัดกรีภาควิดีโอแอมต่อไปครับเพื่อน กว่าจะเสร็จได้ก็ใช้เวลานานนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปก่อนละ เสร็จที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทีวีเครื่องนี้นะครับ